ไปครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา unbox รถเข็นสามล้อรุ่นทูโทนกันนะครับ
มาครับ
เปิดกล่องแล้วแล้วก็จะมีสินค้าอุปกรณ์ในนี้เลย เราจะมาแยกทีละชิ้นกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี้
ไม่เลย
ล้อนะฮะ อันนี้ที่พิงด้ามเข็น ที่พักเท้าร่มที่กันตก ที่ใส่ของ ตัวรถ
ทำไมล่ะทำไมล่ะคะ
เบาะนั่งครับ ด้ามเข็นต่อไปผมมันจะเป็นช่องใส่ถ่านนะฮะเราใช้ถ่านตัวนี้เลย สอง เอ วันนี้นะครับผม ไขน็อตก่อน ใช้ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะครับ แล้วก็ลองเทสเสียงดู ใส่เบาะนะครับผมตัวนี้นะให้ใส่ไปนี้แล้วก็กดลงไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะมีอย่างนี้ไม่ถึงนะ ใส่ด้ามเข็นนะครับผมเราต้องไขน็อตตรงนี้ออกมานะครับ นี่ ได้ไหม ใส่น็อตเข้ารูนะครับ
ใส่ตัวนี้ นี่นะใส่ตัวนี้ออกก่อนนะครับ อย่าทำล็อกค่ะ เย็บเข้าไปมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมให้เสียบแล้วก็ให้มันทะลุขึ้นมา นี่ เดี๋ยวจะมีไฟนะมีไฟเราก็เอาตัวนี้ครับผมแบบนี้นะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับเอาตัวนี้ใส่ลงไปก่อนอย่างนี้ครับผมให้มันเข้าล็อกแล้วก็เอาตัวนี้ตามไปครับผมแบบนี้เสียบเข้าไป แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ครับผม
นะครับผมอย่าลืมถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าตัวนี้นี่เข้าแบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าในรู
โอเคครับ
เรียบร้อย แล้วก็ การตกครับตรงนี้ใส่
ไปเลย
มันจะมีช่องให้ใส่แบบนี้นะครับผมให้ช่องเข้าตรงนี้แล้วก็หมุนแล้วก็จะล็อกเรียบร้อยแล้วเข้าตรงนี้ หมุนขึ้นมา หมุนนะครับหมุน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 นะแล้วก็ใส่เข้าตรงนี้ เอาน็อต แหย่ลงไป ใช้ตัวนี้หมุน แล้วมันทะลุอีกด้านหนึ่งแล้วก็เตรียมแหวนตัวนี้มาลองนะครับ แล้วด้ามเสียบจะอยู่ทางด้านนี้นะครับให้เราเสียบลงไป ครับเสียบลงไปนะครับอ่านิดนึงเสียบลงไปแล้วก็จะเข้ารู ทีน็อตแหย่เข้ามา แล้วก็ไขแล้ว น็อตจะทะลุด้านหลังครับครับผมตัวนี้นะ เพื่อที่จะได้ ลง
โอเคเอาใหม่
อ่ะร่มบังแดดนะครับให้เสียบเข้าไปที่ตรงนี้จะใส่ยากนิดนึงนะแม่เวลาเวลาจะใส่ร่มบังแดดต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไป เรียบร้อยครับผมแล้วก็ปิด เปิดเพลงนะครับผม จะมีไฟด้านหน้านะ